ถ้ารถที่ทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งไว้ ทุกคนก็อุ่นใจสบายใจ เกิดน้ำท่วมประกันก็รับผิดชอบ แล้วถ้าเราไม่มีประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งไว้ล่ะครับ แน่นอนครับในเรื่องของน้ำท่วมรถเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการประกันภัย ถ้าเราทำประกันภัยไว้แล้ว ความเสียหายต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถเราฮะบริษัทประกันเขามีหลักเกณฑ์ในการรับผิดชอบอย่างไร ถ้ารถที่ทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งไว้ ทุกคนก็อุ่นใจสบายใจ เกิดน้ำท่วมประกันก็รับผิดชอบ แล้วถ้าเราไม่มีประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งไว้ล่ะครับ เรามีประเภทอื่นๆ บริษัทประกันเขาจะรับผิดชอบเราหรือไม่คำว่าประเภทอื่นๆในที่นี้หมายถึงประเภทสองบวกสองพัดแต่เขาได้ขยายความคุ้มครองเรื่องของภัยน้ำท่วมให้เรานะฮะ การขยายภัยน้ำท่วมให้เราเนี่ยแน่นอนครับวงเงินคุ้มครองมันน้อย ส่วนใหญ่บริษัทประกันเขาก็จะรับผิดชอบไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าเป็นภาคสมัครใจประเภทหนึ่ง ถ้ารถเราเสียหายประกันเขาจ่ายรับผิดชอบให้เราตามวงเงินประกันเลย ดังนั้นหลักเกณฑ์ที่สำคัญครับที่ในการพิจารณานะครับ ปัจจุบันนี้สำนักงานกำกับนะครับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือที่เรียกว่าคปภ.ได้เข้ามาดูแลนะครับห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากภัยน้ำท่วม แน่นอนครับในเรื่องของหลักเกณฑ์ที่ทางคปภ.ได้เข้ามาดูนี้ ได้มีเกณฑ์มาตรฐานนะฮะให้ทุกบริษัทประกันภัย ได้ให้เห็นความสำคัญของการรับการเยียวยาช่วยเหลือให้กับผู้บริโภค และรับผิดชอบในค่าสินไหมที่เกิดขึ้น หลักเกณฑ์สำคัญนี้จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ระดับด้วยกันนะครับ ผมขอพูดระดับหลักเกณฑ์แต่ระดับ ซึ่งจะมีระดับ A B C D มีอย่างไรบ้างครับ ขออนุญาตเริ่มที่ระดับ A ดังนั้นระดับของความเสียหายในระดับ A นะครับ ทุกท่านเห็นจากภาพ เห็นไหมครับว่าความเสียหายในระดับ A เนี่ยมันไม่มากเท่าไหร่ฮะ ถึงระดับพื้น พื้นของรถ บางคนขับไปรู้สึกมีน้ำปิ่มเข้ามาในพื้นรถแล้ว แล้วเกิดความเสียหายล่ะ เราจะเคลมได้ไหมนะครับ คปภ.ได้กำหนดหลักเกณฑ์ตรงนี้ ถ้ามันมีความเสียหายต่อตัวรถ บริษัทประกันต้องรับผิดชอบค่าสินไหมนะครับ ค่าสินไหมที่บริษัทจะรับผิดชอบมีวงเงินที่เขากำหนดไว้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เราสามารถไปเคลมประกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีประกันหรือเราไม่ทราบเราไปล้างอัดฉีดรถเราไม่ได้ไปเคลมประกันเลย ก็เกิดจะทำให้เราเสียสิทธิ์ตรงนี้ได้ ดังนั้นหลักเกณฑ์อีกข้อหนึ่งที่สำคัญครับ ในระดับความสูงของน้ำนะครับ ถ้าเกิดน้ำสูงขึ้นมากกว่าระดับ A เป็นระดับ B ล่ะ ระดับ B ความเสียหายก็เพิ่มสูงขึ้นถึงระดับเบาะนั่งแล้วฮะ อันนี้เริ่มรู้สึกแล้วนะฮะ เรายังเสี่ยงขับรถต่อไปไหมฮะ ก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับ ถ้าน้ำท่วมระดับ B เราดูจากภาพ เราจะเห็นนะครับระดับ B เนี่ยน้ำถึงเบาะนะครับ บริษัทประกันภัยเขาก็จะพิจารณาหลักเกณฑ์ค่าสินไหมตรงนี้ จะกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ที่วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ มันมีความเสียหายหลายรายการฮะที่คปภ.ได้กำหนดในรายละเอียดของความเสียหาย ดังนั้นระดับ B ความเสียหายก็จะอยู่ในวงเงินดังกล่าวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น แต่ถ้าเราเกิดความเสียหายมากกว่านี้แล้วครับ มากกว่าระดับ A ระดับ B มาถึงระดับ C อันนี้หนักแน่ฮะระดับ C นี่คือถึงนะครับคอนโซลส่วนล่างเลยฮะนะครับเราดูส่วนล่างของคอนโซลนะครับมีความเสียหายฮะค่าเสียหายตรงนี้บริษัทประกันนะครับเขาจะพิจารณาค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ขึ้นไปนะครับความเสียหายระดับนี้ค่อนข้างจะมากนะครับระดับ สี่ ซึ่งเราพบบ่อยปัจจุบันนี้รถที่เกิดภัยน้ำท่วมระดับนี้ค่อนข้างจะมากนะครับฝนตกทีก็ขนาดนี้เลยนะครับแต่ถ้าเมื่อไรเราเกิดความเสียหายที่สูงขึ้นมากกว่าระดับ E เป็นระดับ D อันนี้หนักแน่นอนฮะแน่นอนครับอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลก็ดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานครหรือหลายจังหวัดในทุกพื้นที่ก็ดีระดับนี้เยอะมากเลยครับน้ำ ท่วมถึงระดับคอนโซลส่วนบนแล้วค่าเสียหายบริษัทประกันนะครับเขาจะต้องพิจารณาให้กับเรานะครับมากกว่า สามหมื่น ขึ้นไปดังนั้นนี่คือสิทธิหน้าที่ที่เราสามารถเรียกร้องได้นะครับในความเสียหายที่เกิดขึ้นดังนั้นเห็นไหมครับระดับ A ระดับ B ระดับ C ระดับ D ความเสียหายเหล่านี้บริษัทประกันเขารับผิดชอบตามหลักเกณฑ์ที่คปภ.กำหนดแต่ถ้าเมื่อไหร่เราโชคร้าย เราเกิดภัยน้ำท่วมน้ำท่วมเสียหายถึงในระดับ E โอ้โหตรงนี้ฮะบอกได้เลยฮะเราดูตามภาพนะฮะทุกคนอยากจะได้รถใหม่ไหมฮะทุกคนก็อยากจะได้รถใหม่แน่นอนครับคปภ.เขาได้กำหนดหลักเกณฑ์นี้นะครับถ้าน้ำท่วมเสียหายในระดับ E เราสามารถขอคืนทุนหรือที่เรียกว่า total loss ได้เลยครับทุนเท่าไหร่ถ้าทำภาคสมัครใจประเภทหนึ่งไว้บริษัทประกันภัยจ่ายตามทุนเลยฮะแต่ความเสียหายตรงนี้บอกว่าความเสียหายตรงนี้บริษัทเขามีหลักเกณฑ์ในการจ่ายตามทุนหรือไม่นะครับความเสียหายตรงนี้นะครับถ้าน้ำท่วมมิดระดับหลังคาเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าความเสียหายตรงนี้ถ้ารถน้ำท่วมเกินสามวัน สำคัญนะครับถ้าน้ำท่วมเกินสามวันแน่นอนครับถ้าเราจะนำรถกลับมาซ่อมเนี่ยผมบอกได้เลยครับ การที่จะซ่อมให้ได้ได้ในสภาพแบบนี้ฮะ ไม่ดีเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถขอคืนทุนเลยสำคัญนะครับถ้าน้ำท่วมระยะเวลาเกินสามวันขึ้นไปดังนั้นหลายท่านมีข้อสงสัยเข้ามาครับรถเก่าทำประกันภัยไว้นะครับเราจะแนะนำยังไงนะครับในขั้นตอนการเคลมประกันนะครับในเรื่องของรถเก่าถ้าเกิดน้ำท่วม นะครับถ้าเราทำประกันไว้บริษัทประกันเขาก็รับผิดชอบตามความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับเราครับ นะครับดังนั้นในเรื่องของภัยที่เกิดจากน้ำไม่ว่าเราจะทำประเภทไหนจะเป็นรถเก่ารถใหม่อยู่ที่วงเงินประกันเวลาบริษัทประกันเขาจะรับผิดชอบนะครับความเสียหายที่เขาจะจ่ายคืนทุนในกรณีความเสียหายที่เราเห็นในระดับ E นะฮะความเสียหายที่บริษัทประกันเขาจะพิจารณารับผิดชอบให้กับเรานั่นก็คือความเสียหายไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถยนต์ นะครับยกตัวอย่างฮะสมมติรถเราราคาหนึ่งล้านบาทแล้วรถเราเสียหายนะครับ นะครับแต่ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ใช่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้านนะครับ คือความเสียหายต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถยนต์ นั่นก็หมายความว่าถ้ารถราคา หนึ่ง ล้าน แล้วความเสียหาย แปดแสน อันนี้ฮะบริษัทประกันเขาจะจ่ายคืนทุนให้กับเรา ตามเงื่อนไขสัญญาข้อตกลงในสัญญาประกันภัย เราก็จะได้รับการคืนทุนประกัน ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นรถเก่าหรือรถต่ออายุกี่ปีก็ตาม เห็นความสำคัญหรือยังครับ ภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ความเสี่ยงภัยการป้องกันภัยเรื่องของการประกันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเห็นความสำคัญของการประกันภัยแล้ว ดังนั้นฝากทุกท่านนะครับ อย่าคิดว่าเบี้ยประกันที่เราทำเนี่ยจะสูญเปล่า เห็นไหมครับ บางเหตุการณ์มันก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ แต่บางเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นได้ เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ผมอยากให้ทุกท่านเห็นความสำคัญเรื่องของการประกันภัย